มีร้านเปิดใหม่ค่ะ ร้านกิ๊ดกี่ ขายเป็ดย่างหมูแดง ขนมจีนโบราณน่าทานมาก เดี๋ยวจะลองพิสูจน์ดูนะคะ นี่ น่าทานมากเลย ด้วยนะคะ พี่เพนสั่งข้าวหน้าเป็ดนะคะ
มีแถมไหม
ฝากช่องด้วยได้ไหมคะ ตามนี้เลยนะคะ เป็ดครึ่งตัว250บาท เป็นร้านเป็ดย่างเก่าแก่จากท่าน้ำวังหลังค่ะ รุ่นแรกนายทิมกิ๊ด กวางตุ้ง4รุ่นยาวนานมา80ปีแล้วอ่ะ สุดยอด ตอนนี้ร้านเขานั่งทานไม่ได้นะคะ ก็เลยคนสั่งเยอะมากอ่ะ มีขนมจีบด้วยนะคะ